ขอเจริญพรญาติโยม วันนี้อาตมาภาพก็จะเอาวุฒิธรรม หรือวุฒิธรรม สี่ประการ หลักการแสวงหาปัญญา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสรู้ธรรมะได้ เพราะทรงเพราะทรง ละเว้นความชั่วทำความดี และกลั่นใจให้ผ่องใส อย่างทุ่ม ชีวิตเป็นเดิมพันมานับ ชาติไม่ถ้วน ทำให้ ในพระชาติสุดท้ายนี่พระองค์จึง ทรงสามารถกำจัดทุกข์และกิเลส เหมาะหมักดองบีบคั้นบังคับนี่กลั้นกัดกร่อนใจมานับ ภพนับชาติไม่ถ้วน ให้หมดสิ้นไปจากใจ ได้อย่างเด็ดขาดถาวร ความชั่วใดๆไม่อาจ รั่วรดเข้าไปในใจของพระองค์ได้แม้แต่เสี้ยวอนุวินาทีหรือวินาทีเดียว เพราะฉะนั้น ธรรมทุกๆคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำมา ตรัสสอนชาวโลกนั้นล้วนออกจากใจ ด้วยความสะอาดบริสุทธิ์ ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติย่อมสามารถบรรลุธรรมอันเป็นเครื่องขจัดทุกข์ และกิเลส ให้หมดไปได้เช่นเดียวกันกับพระองค์ การศึกษาธรรม ธรรมะทุกๆคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องทำด้วยความรอบคอบและระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ การศึกษาที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ไว้นั้นคือวุฒิธรรมหรือวุฒิ ธรรมสี่ประการได้แก่ หนึ่ง สัปปุริสังเสวะแปลว่าพบ สัตบุรุษ สอง สัทธัมมัสสวนะแปลว่าฟังธรรม สาม โยนิโสมนสิการแปลว่า ตรึตรองธรรม สี่ธรรมา ธรรมา นุธรรมปฏิบัติแปลว่าปฏิบัติสมควรสมควรแก่ธรรม <coughs> วุฒิเรื่องวุฒิธรรมสี่ประการซึ่งเป็นหลัก การแสวงหาปัญญาในพระพุทธศาสนา จนได้ คำจำกัดความและคำอธิบาย ที่สองทางปฏิบัติอย่างชัดเจน หนึ่ง สัปปุริสังเสวะ คบสัตบุรุษหมายถึง หาครูดีให้พบ สอง สัทธรรม มัสสวนะ ฟังธรรม หมายถึง ฟังคำครูให้ชัด สาม โยนิโสมนสิการ ตรึตรองธรรม ตรึตรองธรรมหมายถึงตรองคำพูด คำครูให้ลึกเมื่อเราได้พบครูดีแล้ว สี่ ธรรมานุธรรมปฏิบัติ ปฏิบัติสมควรแก่ธรรมหมายถึง ทำตามครูให้ครบ เมื่อเราหาครูดี พบแล้วฟังคำครูชัดแล้ว ตรองคำ ครู ลึกแล้วซึ่ง ที่ต้อง ทำให้ได้ก็คือต้องปฏิบัติจริง ให้ได้เหมือนครูมิฉะนั้นเรา จะเป็นไม่ได้แค่ คนขี้โม้คนฉาบฉวย คนหยาบขี้ไก่ ไม่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนั่นคือเก่งทฤษฎีแต่สอบตกภาคปฏิบัติ ชีวิตนี้จะยากจะประสบความสำเร็จทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นคนโง่ วันนี้อาตมาก็เอา วุฒิธรรมสี่ประการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝาก ก็พอสังเขป ก็พอได้ความรู้ ก็เป็น ธรรมะจากสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสรู้ธรรมได้เพราะทรงละเว้นความชั่วทำแต่ความดี กันใจให้ผ่องใส ทุ่มชีวิต เดิมพันมากับนับชาตินั้นไม่ถ้วนทำให้ในชาติสุดท้ายนี่พระองค์ทรง สามารถกำจัดทุกข์ละกิเลส ได้ในจิตในใจของพระองค์ท่านจนท่าน บรรลุพระอรหันต์แล้วก็ ดับขันธปรินิพพาน ที่เรารู้ๆกันอยู่ในเหล่าชาวพุทธ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขออนุโมทนา สาธุ